ไอ้ด่างโคตรไอ้เคี่ยมกินคนแห่งเกยชัย คุณเคยเล่นน้ำในคลองหรือไม่ คุณเคยรู้สึกเหมือนมีอะไรกำลังว่ายผ่านคุณไปเวลาคุณเล่นน้ำไหม มันอาจจะเป็นกระแสน้ำ อาจจะเป็นเพื่อนของคุณที่เล่นน้ำด้วยกัน หรืออาจจะเป็นสิ่งอื่น แต่ถ้ามันไม่ใช่ คุณโชคดีแล้วที่ไม่ใช่สิ่งที่เราจะเล่าในวันนี้ กับเรื่องราวของสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่เคยเขย่าขวัญชาวบ้านในจังหวัดนครสวรรค์ นั่นก็คือตำนานไอ้ด่างโคตรไอ้เคี่ยมกินคนแห่งเกยชัย ว่ากันว่าตำนานของไอ้ด่างเกยชัยนั้นเกิดขึ้นที่วัดเกยชัยเหนือบรมธาตุ เดิมตั้งอยู่ตรงทางโค้งของทางหลวงก่อนที่จะแยกเข้ามาวัดในปัจจุบัน ตำบลเกยชัยมีแม่น้ำน่านและแม่น้ำยมไหลมาบรรจบกัน ความกว้างของแม่น้ำสมัยนั้นกว้างกว่าในปัจจุบันเป็นสองเท่า บริเวณที่แม่น้ำทั้งสองสายบรรจบกันนี้เป็นวังตะกอนหรือปากน้ำซึ่งมีความลึกมาก มีจระเข้ชุกชุมเรียกว่าเป็นวังจระเข้ชาวบ้านสมัยนั้นจะลงอาบน้ำในแม่น้ำแต่ละครั้งก็ต้องเอาไม้มาปักเป็นรั้วเพื่อป้องกันจระเข้ โดยเฉพาะในบางวันที่เห็นจระเข้ออกมาผึ่งแดดเต็มริมน้ำซึ่งทำให้เกิดความกลัวในหมู่ชาวบ้านจนทำให้ไม่กล้าลงเล่นน้ำโดยอีกตำนานที่เล่าต่อๆกันมานั้นเล่าว่ามีชายคนหนึ่งชื่อวิเชียรเป็นเด็กวัดได้ศึกษาวิชาคาถาอาคมซึ่งสามารถทำให้แปลงร่างได้ นายวิเชียรคนนี้เกิดไปชอบลูกสาวมัคคนายกวัด มัคคนายกวัดเห็นว่านายวิเชียรเป็นแค่เด็กวัดจึงไม่ยอมยกลูกสาวให้ดังนั้นทั้งคู่จึงหนีตามกันไป เมื่อมาถึงฝั่งแม่น้ำเกยชัยโดยไม่รู้ว่าจะข้ามน้ำด้วยวิธีใดเพราะแม่น้ำกว้างมากจึงได้ร่ายคาถานำน้ำมนต์ในขันให้เมียถือเอาไว้แล้วบอกให้เมียทราบ สั่งความไว้อย่างเคร่งครัดว่าให้ใช้น้ำมนต์ในขันราดตนที่เป็นจระเข้จึงจะกลายร่างกลับเป็นคนอีกครั้งแต่กลัวว่าเมียจะราดจระเข้ผิดตัวเพราะเดิมแถวเกยชัยมีจระเข้ชุกชุมจึงให้เมียสาวเอาสบายสีขาวผูกคอไว้เป็นเครื่องหมายฝ่ายสามีก็แปลงร่างเป็นจระเข้ตัวมหึมาสบายที่ผูกไว้ได้กลายเป็นรอยด่างบนตัว ซึ่งขนาดตัวใหญ่พอที่จะสามารถทำให้ภรรยาเดินข้ามแม่น้ำไปได้จากฟากหนึ่งไปยังอีกฟากหนึ่ง แต่แล้วเมียเกิดตกใจกลัวไม่กล้าเดินข้ามพร้อมทั้งทำขันน้ำมนต์ตก สามีก็เลยกลายร่างเป็นคนอีกไม่ได้ที่เรียกว่าไอ้ด่างเกยชัยเพราะคนเห็นว่าเป็นด่างสีขาวที่หัวแท้จริงแล้วนั่นคือสบายสีขาวที่ผูกคอเอาไว้ ด้วยความโกรธแค้นจระเข้ที่ชื่อไอ้ด่างเกยชัยจึงถือกำเนิดขึ้นและอาละวาดไปทั่วชอบทำร้ายเฉพาะสุภาพสตรีก่อนเสมอ ด่างเกยชัยหรือไอ้ด่างเกยชัยนั้นเป็นชื่อเรียกจระเข้ที่อยู่ตำบลเกยชัยอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งมีความดุร้ายชอบอาละวาดชอบทำร้ายผู้คนซึ่งสัญจรไปมาโดยเฉพาะพวกหาปลาจับปลา เล่ากันมาว่าสมัยก่อนนั้นมีจระเข้ชื่อดังตัวหนึ่งที่ชาวบ้านรู้จักกันดีนั่นคือไอ้ด่างเกยชัย พวกที่สัญจรไปมาหรือพวกหาปลาจะถูกไอ้ด่างอาละวาดทำร้ายอยู่เป็นประจำ หัวไอ้ด่างนั้นมีสีขาวๆอยู่มากรูปร่างใหญ่ความยาวจากปากถึงขากรรไกรยาวกว่าสองเมตร หัวสูงจากพื้นเกือบสามเมตร ความยาวของลำตัวประมาณความกว้างของแม่น้ำได้คาดว่ามีความยาวมากกว่าสิบเมตร ไอ้ด่างเกยชัยเลยเปรียบเสมือนเรือข้ามฟากของเจ้าพ่อจุ้ยโดยศาลเจ้าพ่อจุ้ยนั้นตั้งอยู่ตรงวังตะกอน ชาวเกยชัยนับถือกันมาก ด่างเกยชัยอายุยืนและดุร้ายทำร้ายผู้คนมามาก ไม่นานนักมีชาวเรือขี้เมาใช้เรือมอลักษณะเป็นเรือท้องแหลม ชาวจีนเรียกว่าเรือไหหลำบรรทุกข้าวมาท้าทายไอ้ด่าง คำนั้นที่พูดออกมา พูดว่าเฮ้ยออกมาสิวะไอ้จระเข้ที่ว่าใหญ่นักใหญ่หนา ไอ้ด่างเกยชัยก็เลยออกมาตามคำเรียกร้องของขี้เมาคนนั้นหนุนเรือซ้ายทีขวาทีจนเรือเสียสมดุลและคว่ำในที่สุด ในขณะที่เจ้าจระเข้ยักษ์กำลังโจมตีเรืออย่างเกลี้ยกล่อม ขี้เมาคนนั้นได้โอกาสสวมวิญญาณไกรทองใช้สามง่ามทิ่มแทงตามท้องจนเป็นแผลมากมายตั้งแต่หัวจรดหาง หลังจากเกิดการต่อสู้ระหว่างชาวเรือขี้เมากับไอ้ด่างนั้น ไอ้ด่างถูกแทงหลายครั้งจนทนพิษบาดแผลไม่ได้ เอาหัวเกยหาดหน้าวังตะกอน ซ้ำจึงถูกขี้เมาขึ้นมายิงซ้ำจนตายหลังจากนั้นชาวเรือและชาวบ้านได้ผ่าท้องไอ้ด่างเกยชัยออกมาพบว่ามีซากศพของชาวบ้านและคนที่หายตัวไปพร้อมกับของมีค่ามากมาย ทั้งแก้วแหวนเงินทองสร้อยกำไลข้อมือข้อเท้ารวมถึงของมีค่าต่างๆหลังจากที่ไอ้ด่างสิ้นฤทธิ์แล้วชาวบ้านได้เอาหัวไอ้ด่างเกยชัยไปไว้ที่ศาลาเจ้าพ่อจุ๋ย ซึ่งหลังจากนั้นได้มีการโยกย้ายโดยในปัจจุบันที่ศาลเจ้าแม่เกยชัย มีหัวกระโหลกจระเข้อยู่ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นหัวกระโหลกของไอ้ด่างจระเข้ในตำนานนั่นเอง และเนื่องด้วยเหตุนี้เองจึงเกิดเป็นเรื่องราวในตำนานที่มีการเล่าปากต่อปากในจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดใกล้เคียงถึงความน่ากลัวของจระเข้ขนาดมหึมาที่มีความดุร้ายชอบทำร้ายผู้คนที่ผ่านไปมา จนถึงวาระสุดท้ายของเจ้าจระเข้ตัวนี้ที่เป็นตำนานไอ้ด่างเกยชัย และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวใน Black Story เล่าย้อนความวันนี้ครับ ถ้าชอบรบกวนทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะครับ ในตอนหน้าเราจะมีเรื่องราวอะไรมาเล่าให้ฟังกันอีก โปรดติดตามรายการ Black Story เล่าย้อนความได้ใน Facebook Fanpage และ YouTube ของทางทีวีพูลด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ